Sheriff ชาร์ลอตนายอำเภอสาวสุดแซ่บชาร์ลอตมี skill High Accuracy ตีแม่นยำ เลือด 700 damage 1,400 เพราะว่าใส่ของมา mission 7 เจอซอมบี้วิ่งเร็วไปเลย Redneck สายประแจฟาดไปหนึ่งที โอเคแล้วจังหวะนี้สายประแจก็ออกฤทธิ์ไหมยังไม่ออกฤทธิ์มาเลย รถบัสเลือดเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็รอชาร์ลอตชาร์ลอตนั้นมี skill แม่นยำไม่นะไอซอมบี้บ้า ระเบิดตู้ไปหนึ่งที แม่นหรือเปล่า แม่นแล้วคือยังไง damage 1,400คือยังไงฮัลโหลมันช่วยอะไร คือปกติตัวยิงไกลมันก็ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเนี่ย มันก็ตีโดนอยู่แล้วอะหรือว่าแบบซอมบี้บางตัวมันพิ้วอะไรประมาณนี้อาจจะยิงไม่โดน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาร์ลอตเนี่ยอาจจะแบบโดน เพราะว่ามี skill แม่นยำ ชาร์ลอตจังหวะนี้ยิงไป 1,500 จ่อหัวเน้นๆ ซอมบี้เกอร์มาอีกแล้ว โอเค หมับเข้าให้ โอเค เดี๋ยวดูว่ายิงกี่ที ยิงหลายทีอยู่นะ1 2 3ปั๊บโอเค หรือว่า skill แม่นยำมันจะแบบล็อกตัวอ่อนแอ ไม่รู้จริงๆปึ๊บ ระเบิดถังไปหนึ่งที เอาไม่สนใจละ ไปเลยชาร์ลอตเพิ่ม ชาร์ลอตเพิ่มมาแล้ว 2 ตัว ใครเข้าใจ skill นี้อธิบายบอกผมได้นะ ตีบ้านมาเลยเร็วๆ น้ำพุ่งกระฉูดชาร์ลอตก็ตีไกลอยู่นะ ไกลอยู่ โอเค น้ำพุ่งมาอีกแล้วไปเลย Mechanic แล้วก็ได้ item มาชาร์ลอตมาเพิ่มครับผมจังหวะนี้ตีบ้านเข้าไปมับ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 เรียบร้อย 100%ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยใส่ Policeman มาคู่กับชาร์ลอตก็จะทำให้ผมเนี่ยมี skill Police ซึ่งมันจะทำให้ magazine ของผมเนี่ยเยอะขึ้น 2 เท่า mission 8 ลุย ตัวตีไกลเนี่ยมันไม่ใช่จะตีตลอดเวลานะ มันจะมีเวลาที่แบบ reload กระสุนด้วย ซึ่งตอนนี้ก็ใส่ combo Police มาใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะยิงได้เยอะขึ้น มาดูว่าชาร์ลอตจะยิงกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เลยเหรอ 12 12 ครั้งแล้วมันถึงจะ reload กระสุน โอ้ย combo นี้โกงมาก 12 ครั้งอะ damage ครั้งละเท่าไหร่1,500โอ้โห สุดจริงๆ เดี๋ยวผมจะลองเอา Policeman ออกไปดู แล้วเดี๋ยวมาลองนับกันแบบจริงจังดูว่าจะยิงเท่าไหร่ เปลี่ยนกระสุนละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ครั้งแล้วโหลดกระสุน สุดจัดประหลัดบอก ไม่ใช่สิ สุดจัดนายอำเภอกระเพื่อม โอ้ Policeman แม่งก็ยิงกระสุนได้เยอะขึ้นนะเนี่ย โอเค Policeman บรรจุกระสุนแล้ว อย่างที่บอกไปอ่ะ คือมันไม่ได้ยิงตลอดเวลาเว้ย มันจะต้องแบบมีเวลาโหลดกระสุนด้วย 100% mission 11 ผมเอา item ของ sniper โพลีนาเนี่ย มาใส่ให้ชาร์ลอตนะ มันก็เลยอาจจะทำให้โพลีนาเนี่ย damage เบาลงเยอะเลย เยอะมากแน่นอน แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ใส่ combo Police มา เดี๋ยวมาดูกันว่าชาร์ลอตเนี่ย จะยิงกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6โอเค 6 ครั้งนะ 6 ครั้งแล้วจึง reload กระสุนใหม่ มาดูกันว่าโพลีน่ากี่ครั้ง โพลีน่ากับชาลอตมันบังกันอะ oh my god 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 โอ้ตายหมดเลย เอาน้ำมาดูว่าโพลีน่ากี่ครั้ง 1 2 3 4 5 5 ครั้งบรรจุใหม่เหรอ 1 2 3 4 5 5 ครั้ง 5 ครั้ง โอเคประมาณ 5 ครั้งอ่ะมันจึงจะบรรจุกระสุนใหม่อีก 20 กว่าวิซอมบี้ฝูงใหญ่จะมาแล้วไปเร็วจบบ้านมัน โอเคโหมีตัวตีไกลนี่คือแบบดีจัดๆอ่ะมันทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย 100% mission 12 ทีนี้ใส่ Policeman โพลีน่าถ้าเกิดว่าผมนับไม่ผิดนะโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะตีอยู่ที่ประมาณ 5 ครั้งน่าจะอย่างนั้นโอ้ยเลดแนกอย่าตีบ้านมันอย่างนั้นไม่เอาสิใจเย็นๆใจเย็นๆเลดแนกโอ้ย cooldown นานมากไปเลยเลดแนกไปเพิ่มอีก1ทีโอ้ยซอมบี้หลุดซอมบี้หลุดไม่เป็นไรน้ำผมเหลือเยอะเว้ยโอเคโพลีน่ามาเลยอ่ะเรามานับดูกันว่าเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 10 ครั้งแล้วจึงโหลดกระสุนใหม่ combo Police เนี่ยคือดีมากยิงกระสุนได้2รอบอ่ะดีจัดๆเลยไม่ต้องแบบเสียเวลาโหลดกระสุนหลายครั้งจัดว่าดีสำหรับสายยิงไกลเอาเดี๋ยวจริงๆแล้วไอ้ซอมบี้ไฟฟ้านี่มันคือบอสนะเนี่ยแต่ว่าสายตาที่ผมมองมันช่วงนี้มันก็คือตัวกีกี้สำหรับตอนนี้ผมมี item ใหม่นั่นก็คือกล่องรักษาพยาบาลกล่องเนี้ยผมจะโยนลงไปตรงไหนก็ได้ซึ่งมันจะฮิวเลือดให้กับ unit ที่อยู่ใกล้ๆและมันก็จะต้านไฟลุย mission นี้คือหาเลดแน็กไปก่อนเลย เลดแน็ก combo อะไรวะไม่ได้ใส่ combo มาเป็นเลดแน็กสายเด็กช่างสายเด็กช่างบอกเลยตบไปจุกๆปล่อยกล่องรักษาพยาบาลมาแล้วเป็นอย่างไรล่ะ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้เลย <laughs> อาจจะเพราะว่าเลเวล1อยู่มันก็เลยแบบยังฮิวไม่ได้เยอะถามว่ามีประโยชน์ไหมตอบเลยว่าไม่ณปัจจุบันนี้นะแต่อนาคตไม่รู้ว่าถ้าอัปเกรดเยอะๆเนี่ยจะมีประโยชน์หรือเปล่าปล่อยกล่องปลานะเห็นปะเมื่อกี้เลือดเด้งนิดนึง แต่ว่าก็เอาไม่อยู่แหละโอ้ my god ยังไงดีวะเนี่ยน้ำไม่พุ่งเลยเดี๋ยวรัวปืนกลไปจ้าปั๊บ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 โอเคไอ้ซอมบี้ชุดเกราะมันหลุดมาโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ยลาก่อน3ดาว โอ้ my god จัดเซตมาไม่ดีด้วยแหละผมประมาทกะว่าจะมารีวิวกล่องพยาบาลไงใส่เป็นอย่างอื่นมาน่าจะดีกว่านี้โอ้โหไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวจัดทีมใหม่ปั๊บหนึ่งซอมบี้ Necromancer ตัวมันเนี่ยจะลอยๆมันจะอัญเชิญซอมบี้มาเรื่อยๆโอเคน้ำพุ่งมาแล้วชาลอตน่าจะแบบจ่าย damage ได้ดีระดับหนึ่งใช่สิปรับเข้าให้ชาลอตโดน damage จาก demon อยู่แม่งโคตรไกลอ่ะเอาอีกแล้วนั่นโดนไป2ทีจุกเลยโอเค ปล่อยเครื่องพ่นน้ำมาแล้วชาลอตเร็วๆรีบยิงมัน โอ้ยโคตรเกรียนเลยไปไม่ถึง Necromancer ไงน้ำมาตอนนี้มาแล้วกัน Police โอเค3ดาวไม่ต้องหวังแล้วปืนกลไปเลยจ้าเร็วๆปืนกลโผล่ขึ้นมา น้ำพุ่งมา ชาลอตไปเพิ่มจ่อหัวไปประมาณนี้อีกนิดเดียวบ้านแตก ไม่ไหว ตรงนี้ติดไว้ก่อนขยาย map มาแล้วเจอ Nightmare 13จะไหวไหมนะมาปั๊บเลยอ่ะซอมบี้อ่ะโอ้โหแล้วซอมบี้ตัวนี้มันกันกระสุนไงโอเคน้ำพุ่งมาไปเลยผู้คุมอย่าปล่อยตัวละครมั่วซั่วไม่เอาละเลดแนกไปถนอมตังเอาไว้เว้ยเลดแนกตบมันปรับดีมากตายหมดแล้วเลดแนกไปเพิ่มเริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยเลดแนกตีมาแล้วอย่าให้มันตีเครื่องพ่นน้ำต้องเล่นแบบ combo ไข่น้ำอ่ะน้ำมาไม่พอเลยเนี่ยโพลีน่าปล่อยมาทำไมวะบ้าบอเหลือเกินโอ้ยคือ demon อ่ะมันแก้ทาง โพลีน่าแตกแล้วคือ demon อ่ะมันแก้ทางตัวตีไกลฝั่งผมอ่ะตัวตีไกลก็อย่างที่รู้ว่าเลือดมันน้อยอยู่แล้วแล้วเจอตัวที่แบบตีได้ทั้ง map อ่ะเอาอะไรไปสู้วะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ยอดทนไว้อดทนยังไง ด่านไหนก็สู้ไม่ได้บ้าบอเหลือเกินไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> สู้ไม่ได้ถ้าแบบนี้อาจจะต้องแบบไปฟาร์มของและไปที่ supply run ฟาร์ม item แล้วกัน supply run location 4นานี้ชาลอตอยู่ด้านหลังโอเค ตอนนี้มี combo Police แล้วก็ combo ไข่น้ำยิงไปรัวๆปรับดีมากเจอซอมบี้แพร่ระบาดเชื้อเลดแนกติดเชื้อแน่นอนติดไหมไม่ติดเหรอโอเค เอาไม่ใช่ Necromancer เหรอผมนึกว่าตัวนี้เป็น Necromancer หน้านี้เจอซอมบี้ตัวใหม่ไปเลยหมับเข้าให้จะอ๋ออะไรวะน่ะโอ้ยซอมบี้ตัวนี้มีชื่อว่าไซมันอ่อนแอแต่ว่าเป็นซอมบี้ที่อันตรายมากมันจะ knockback ศัตรูรอบๆไม่น่าไหวอ่ะโอ้โหสู้ไม่ได้เลย supply run ทำไมมันเถื่อนขนาดนี้งั้นไป supply run 3แล้วกันเจอแก๊งคน Police ชาลอต Farmer Redneck โอเคจังหวะนี้ก็สาดกระสุนแลกกันไปครับผมเฮ้ยด่านนี้ผมจะต้องแบบใส่ถังแดงมาเพราะว่าแบบฝั่งศัตรูเนี่ยมีตัวจ่าย damage จากแนวหลังเหมือนกับผมเลยและผมสู้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย ไปต่อไม่ไหวแล้วอะลองใหม่ประมาณนี้ถังแดงยังไม่มาขอถังแดงหน่อยจะระเบิดใส่หัวตู้มไปหนึ่งทีเรียบร้อย Mechanic ได้ตัวเดียวเหรอเศร้าเลยถังแดงล่ะถังแดงอยู่ไหนถังแดงล่วงไปแล้วก็ตุ้มไปโอเคอันนี้ supply run location 3นะเอ้าได้ตัวเดียวเหรอยังไงดีอะ Mechanic แล้วกันวิ่งไปหวดปรับเรียบร้อยแล้วก็ตีมาแล้วก็ปล่อยถังแดงระเบิดตุ้ม oh my god ไม่ไหว เดี๋ยวลองเปลี่ยนทีมดูใช้ Grenadier เหมือนเดิมแล้วกันประมาณนี้ Grenadier ปาระเบิดไปวู้ฮู้ ไม่โดนใครเลยระเบิดตุ้มไปหนึ่งทีGrenadier ถอยหลังมาแล้วก็เลดแนกไปประมาณนี้ปึ๊บ Grenadier ปาระเบิดไประยะปั๊มโอเคสวยแล้วก็ ปล่อยถังแดง ระเบิดตุ้มแล้ว Grenadier ไม่ตายฮัลโหลถ้ามันไม่ตายผมก็ปล่อยตัวใหม่ไม่ได้ประมาณนี้แล้วก็ไปเลยระเบิดของฉันตูมโอ้โห Grenadier แม่งโคตรดี Best of the best โอ้ยเป็นตัวดีอ่ะดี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 มากระเบิดคือแรงจัดๆเลยโอ้โหแล้วซอมบี้แม่งลุกขึ้นมาเต็มไปไปไปแล้วก็ระเบิดตุ้มไปสวยเฮ้ยหลังเข้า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 ไม่กล้ากดระเบิดอะ แล้วก็เรียบร้อยเปิด item โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม